เอาแล้ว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  โอ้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  โอ้ยปึ๊บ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  สวยชิป990นะครับ สีหายากแชมป์ มีคนเอามา drop ว่ะ เช็คของแป๊บนะครับ เฮ้ยโว้โว้ อึช เฮ้ย เดี๋ยวลายคุ้นๆดูด้ามก่อนนะให้ดูต่อคือปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้ว เป็นไงมั่ง
อืม
คนเป็นไงแชมป์ ยังไม่เยอะใช่ปะ
ก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันจะเยอะกว่าคราวที่แล้วนะ
เยอะกว่าคราวที่แล้วเหรอ
เยอะกว่าดิ
อ๋อมันจอดข้างในอีกนี่ว่า ได้ป่าวะ จอดที่เดิมเลยนะเพื่อได้ของเดิมๆ เฮ้ยแชมป์ได้อยู่ว่ะรอบเนี้ย
นี่ไงพี่เนทนี่ไงมากันหมดแล้ว
มากันครบครับ เหมือนเขาจะวางของเป็น shelf ครับจะมีประมาณ3 shelf ครับแต่รอบเนี้ยกระเป๋ามีประมาณ2 shelf เองครับเดี๋ยวเราต้อง ดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับแต่ต้องรีบจัดๆเลยนะครับเพราะว่าสายกระเป๋าสายแบรนด์เนมเต็มเลยนะครับเริ่มมาแล้วครับ10 นาทีคนเริ่มขยับแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน let's go
อันนี้สไลเดอร์กันลาย
กันลายกันลายวิ่ง
กันสนุก
จะเอาของเลย
ผมเริ่ม
อีก6 นาที
แต่ผมหยิบไปแล้ว พี่วีเข้าไปแล้วพี่วีเอา
มีทำอะไรน่ะ
ดูรองเท้าไงจะแซวอะไรนักหนาแล้ว อย่าไปสุพรรณนะ
โอ้โหเราอ้าวแล้วบอกเป็นพวกกัน
ฮะ
บอกเป็นพวกกัน
ไปพวกแล้ว
เออแกเนี่ย
เบอร์อะไร
37มั้ง990
เสร็จกูละมึง
เต็มด้วยนะ
เต็มอ่ะ
โอ้ย
อย่าลองสะดุดนะ
โอเคโอเค
ไปเลยพุ่งเหล่าไปเลย
ดูลายวิ่งกัน ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค รอบเดียววิ่งไปนู่น
ใช่ละ
เออจากวิ่งออกนู่น
อ้อมอ้อม
รั่วจ้ะ เอาแล้ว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 
หมดแล้ว
โอ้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  โอ้ยปึ๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยว ไปเอามาจากไหน
อยู่ในกอง
ฮะ
อยู่ในเนี้ย เอ้ย เข้ามาลึกแล้วว่ะ เอาผีเสื้อแล้วว่ะ
ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วเอาพี่เสื้อกลับบ้าน
<laughs> โอ้ Paul Smith โหสวยอะเนี่ย long sleeve นะครับ
เอาทะเล
Paul Smith เย็ดเค ตาดีจังวะแชมป์
ไม่ถึงทำสีใส่ไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็นใส่พวก ไอ้นี่ปะ วีโก้ แบรนด์เกาหลีนะผ้าคอดูลอยนะครับ โอเคอยู่นะ
หมดกันแล้วมั้งวันนี้
ยังไม่เจอเลยพี่เนตร
นี่ถ้ามันใช่ใช่ไม่ใช่
อะไรเอ่ยสายหรูอะ
ไม่มาตีเนี่ย แต่สายมันไม่มีตีน แต่นี่มันมีโลโก้
ถ้ามัน มีโลโก้ตรงนี้ก็ได้ลุ้นอยู่นะเพราะของใหม่เดี๋ยวนี้ก็ปั๊มตรงนี้แต่ปั๊มด้านหลัง
อืม เนี่ย
ใช่พี่เนตร
ไอ้นี่มันอยู่ข้างหน้า
ได้อยู่นะพี่เนตรสายไม่เดิมเปล่า
สายไม่ได้หรอ
อันนี้อาจจะได้นะแค่หัว โอเคนะพี่ ได้พี่เนตร
ลองดูก่อนถ้าลองเนื้อไหม ดูเสื้อทีว่าไม่ได้เลย
แต่มันน่าลือมากนะพี่เนตร
เมื่อกี้ลื้อไปฝั่งแถบนี้แถบเนี่ยโอ้โห
น่าลืออยู่นะ
เนี่ยไอ้ที่เนี่ยชอบอย่างเงี้ยผมอ๋อผู้หญิงเนี่ยผู้ชายอย่างนี้มันใส่ได้หมดแล้วไง
ใช่เดี๋ยวนี้มันเป็นยูนิเซ็กแล้วไงพี่ จะไปหยิบไอ้นั่นมาฟูลสมิธมา ฮัลโหลพี่เปิล
ซื้อให้แฟนเลยนะ
อะไรนะพี่ ไม่ได้รู้เลยยังไม่ได้เช็คเลย ส่งให้พี่ใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวดูให้ขอหาเสื้อแป๊บหนึ่ง โอเค ได้ครับ ทรง Hermès เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวลายคุ้นๆ คอดิเจส ใช่ไหมใช่ดิ โอ้โหลายปริ้นทั้งใบเลยนะครับเนี่ย ไม่หักครับไม่หักดูลาย คอริเจส ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยเดี๋ยวไปลงแว็กใหม่ ไม่หักไม่พังไม่เป็นไร แน่นครับแน่นโอเค หนูว่าจะไม่ได้เลยแหละ เฮ้ยโว้โว้ อึช เจโด อึบ ไหนปั๊มเลขวะ สวยอะเนี่ยทุกคนดูดิ ตัววินเทจนะครับคริสเตียนดิออโอ้ยนี่ไงชัดเจนครับ โอ้โหพี่กองผม ชัดเจน ว้าวดูพื้นล่างปุ๊บอ่าฮะ อ๋อตัวเจแปนเหรอ โอเค เสร็จโจรครับ ถ้าอย่างนี้ก็เสร็จแจ็คถลอกว่ะ ได้อยู่มั้งถลอกหน่อยหนึ่งแพงเปล่าวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีคนเห็นจริงหรอ คือกระเป๋ามันไม่ได้นะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนก็ได้หยิบมาก่อน อันนี้ได้ไหม ใบเนี้ย หูได้อะ
อืมได้ลายได้ ชอบแบบนี้ป่ะ
เฮ้ย
น่ารักไง
โห
ใส่ ใส่ เอาไปใส่อะไรนี้
คือแจ็คก็ชอบอะไรแบบเนี้ยมากๆเว้ย จีบประทาจัดโหน่ารักมาก โคตรเล็กเลย
เนี่ยไม่เอาแกก็แบบ พอ ใครจะไปเห็น ใครจะไปรู้ว่าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
น่ารักจัด
อ๋อ
อ๋อภูสมิธ ภูสมิธแจ็ค
แน่นอนได้แต่
เฮ้ยแต่นี้น่ารักว่ะชอบว่ะ ยังสวยเลยอ่ะ เอ้า
นี่แม่งหนังอะไรไม่รู้อะ เป็นคนเลย
ขนแมวมะ
โอ้โหเสืออะ
โอ้แต่นี้ เออ
คาด
จบเลย นึกว่าจะเต็มเต็มเนาะ
ซี ไม่เจอนานนะแบบนี้ กระเป๋า
ไม่เจอในกล่องแล้วแหละไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าโอเค เฮ้ย feel ดีว่ะ
อะไรไม่รู้ น่าจะได้เอาไปคืน
เอาเนี้ยแหละจบละ อันเนี้ย พอ ลายใช่เลย กลับมาดู ของโยนนะครับเขาคนออกไปเยอะแล้วอันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่เจอนะ ถามจริง ใครมา drop ไว้วะเนี่ย เหมือนไม่ใช่วะ เพราะมันไม่น่ามีปั๊มแบบนี้ แชมป์ มีคนเอามา drop วะ เช็คของแป๊บนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะ คือ
ขอดูกระเป๋าหน่อยนะครับ
เอาเลยครับพี่ดูได้เลยครับ <laughs> ได้ไหมครับพี่
ก็พอได้อยู่ครับ
อ๋อ
เนี่ยเราเพิ่งเจอ ขอบคุณครับ
ได้เลยครับพี่ คือ cutting อะครับทุกอย่างทุกจุดเลยตรงนี้โอ้โห แล้วก็เว้าตรงนี้ คือเป็นอย่างในรูปเลยนะครับดูดิ ดูดิ รอยเย็บ ดูภายในดิเหมือนปะ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ใต้ฝีเข็มหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องลองดูตัว R ก่อน สรุปใบนี้ไม่ใช่นะครับดูนะครับทุกคนเห็นไหม อันนี้คือฐานกระเป๋านะสำคัญมาก จะมีฝีเข็มเห็นไหมครับ ที่อันนี้ เห็นปะ ชัดๆไม่มีฝีเข็มให้เห็นนะครับเหมือนในรูปเห็นไหม ต่างกันเลย เพราะมันมีบนล่างนะฝีเข็ม นี่ข้างล่างก็ไม่มีเห็นปะ จบใบนี้ เกม ขอแลกได้ไหมพี่แลกอันเนี้ย
ได้เลย
มันสวยปะไม่ได้เลยได้ล่ม
เอาว่าพี่เขาเห็นนี้ใส่
สวยชิป 990นะครับ สีหายาก ตัวอเมริกาด้วย ดูตะข่าย เงาแฟบ แท้แน่นอนนะครับดูจากตะข่าย กิฟต์ป่ะครับ N-Cap New Balance นะครับ 990 สวยนะไม่กิฟเลย ไซส์เดียวกับตัวสีฟ้าคู่เมื่อกี้เลยนะครับ ดูดิ สภาพกิฟ เมกาเหมือนกันครับ เนี่ยตะข่ายมันใช่นะครับเห็นไหมทุกคนเวลาดู New Balance นะครับ ดูตะข่ายด้านหน้า ความเงาช่อง แต่อันเนี้ยสวยมาก แต่สีฟ้าผมอยากได้สีฟ้า แล้วแบบตัวสีเล่นเลยครับสีหายากอะแต่ไม่เป็นไรอันนี้เอาอันนี้ก็ได้ พี่เจ้าของร้านแกให้น้ำมาด้วยน่ารักมากขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้โอเคแล้ว ไม่ได้แบรนด์ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้แบรนด์ไม่เป็นไร แต่ไปถั่วได้เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะครับ กลับมาแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราไป